ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ใหม่ ดาวิกา โพสต์ภาพยิ้มแฉ่งพร้อมแคปชั่นสะเทือนทั้งวงการ นักแสดงชั้นนำแนวหน้าเมืองไทยอย่างใหม่ ดาวิกา กับไลฟ์สไตล์ที่เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทั้งอยู่ในชุดเดรส ชุดไทย บิกินี่ หรือจะแต่งแบบเรียบง่ายตามแฟชั่นทันสมัย ก็ดูลงตัวไปหมดทุกองศา จนหลายคนยกให้เป็นไอดอลในการแต่งตัวเลยก็ว่าได้ ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพยิ้มแฉ่งพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ยิ้มให้ก็บ่อย ไม่หวั่นไหวซะหน่อยเลยเหรอ ทำเอาแฟนคลับทั้งหญิงชายเข้ามาแสดงความคิดเห็น บอกเลยละลายไปหมดตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นยิ้มแบบไหน แถมชาวเน็ตยังแซวอีกว่า แคปชั่นตั้งแบบนี้แต่ก็ยังดูแพงไปอีก